สวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาที่นี่เลยนะคะ ตรงฟาร์มเป็ดนะคะ ได้ปลูกเสาวรสไว้ที่นี่เลยนะคะ ลูกเสาวรสกำลังออกลูกงามๆเลยนะคะ ลูกดกๆย้อยเต็มเลยนะคะ เรามาชมกันเลย นี่เลยนะคะ เสาวรสที่ปลูกไว้ ลูกออกมาเยอะเลยนะคะ เครือของเสาวรสนี้จะเลื้อยคลานเต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มทั่วนี่เลยนะคะ ต้นของเขาก็จะเลื้อยคลานแล้วก็ออกมาให้ลูกนี่เลยนะคะ ผลผลิตที่ได้รับลูกใหญ่ๆเลยนะคะ สีนี้ลูกสวยๆงามๆเลยนะคะ คุณประโยชน์มากล้นเลยนะคะสำหรับเสาวรส พามาดูลูกงามๆเลยนะคะ ติดกับฟาร์มเป็ดเสียงก็จะดังลั่นเลยเป็ดร้องนะคะ บรรยากาศช่วงยามเย็นทำค้างแบบนี้นะคะ การปลูกเสาวรสเขาก็จะเลื้อยคลานไปทั่วเลยนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่มีหลายแบบเลยนะคะ หลายขนาดเลย ลูกที่หล่นก็มีค่ะ ลูกใหญ่ๆ คุณประโยชน์มากล้นเลยนะคะสำหรับเสาวรส ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ